บทที่ 193 แผนการขั้นต่อไปฮวนฮวนตกใจแทบสิ้นสติ เธอรีบหมุนตัววิ่งหนีสุดชีวิต แต่ว่าเธอจะไปเร็วกว่าหนวดพวกนั้นได้อย่างไร เธอเพิ่งก้าวไปได้เพียงก้าวเดียว ก็ถูกหนวดเส้นนั้นพันธนาการไว้แน่นฮวนฮวนดิ้นรนอย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากพันธนาการได้ ซ้ำร้าย พื้นผิวของหนวดดูเหมือนจะขับเมือกโปร่งแสงออกมา เมือกนั้นดูเหมือนจะมีพิษ หลังจากดอกดัฟโฟดิลสัมผัสกับเมือก กลีบดอกสีขาวนวลของเธอ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและเหี่ยวเฉาลงอย่างรวดเร็ว ฮวนฮวนรู้สึกหัวสมองมึนงง และค่อยๆสูญเสียเรี่ยวแรงในการขัดขืน หนวดนั้นลากเธอออกมาจากถ้ำใต้ดิน และหดตัวกลับไปอย่างรวดเร็ว ฮวนฮวนพยายามประคองสติที่เหลืออยู่อันน้อยนิด เธอเห็นว่าเบื้องล่างมีร่างสัตว์อสูรนับไม่ถ้วน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกองทัพของเผ่าปีศาจ พวกเขากำลังต่อสู้กับไปตี้และตัวอื่นๆ ภายใต้การบัญชาการของฮันอิง เปลวไฟและสายฟ้าบินว่อนไปทั่วสนามรบ น้ำแข็งเกาะกุมพื้นดินจนเยือกแข็ง เสียงโห่ร้องจากการสู้รบของพวกปีศาจดังกระหึ่มไปถึงชั้นฟ้า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือฉางกู่ ร่างอันมหึมาของเขา เปรียบเสมือนภูเขาที่สามารถบดขยี้ศัตรูให้แหลกลานได้ เพียงแค่ขยับตัวกดทับลงไป ผิวหนังภายนอกของเขานั้นหนาและแข็งแกร่งเป็นพิเศษ การโจมตีของพวกปีศาจทั่วไปทำได้เพียงแค่ทำให้เขารู้สึกคันยิบยิบเท่านั้น พวกมันไม่อาจทำร้ายเขาได้เลย เขาเปรียบเสมือนรถถังมีชีวิตที่มีเกราะเหล็กหุ้มกาย เมื่อมีเขาอยู่แนวหน้า ไปตี้และซวงหยุนก็ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของกองทัพปีศาจโดยตรง พวกเขาเพียงแค่ตามหลังฉางกู่และคอยโจมตีจากระยะไกล หมาป่าขาวเหมันรุดหน้าไปข้างหน้า แล้วเหวี่ยงก้อนน้ำแข็งเข้าใส่อย่างถูกจังหวะ จากนั้นเสือขาวก็กระโจนเข้าใส่ และตะปบศัตรูไว้ ด้วยสายฟ้าที่แผ่กระจายออกมาทำให้ศัตรูถูกไฟฟ้าช็อตจนสิ้นท่า หนวดที่พันธนาการซางเย่อยู่นั้น ถูกเซี่ยหลิงเผาจนไม่เกรียม เซี่ยหลิงหิ้วคอเสื้อซางเย่แล้วบินขึ้นไปเหนือร่างของฉางกู เราช่วยเขาได้แล้ว ไปตี้คำรามก้อง ถอย เซี่ยหลิงเป็นตัวแรกที่บินตรงไปยังถ้ำใต้ดิน เสือขาวและหมาป่าขาวเหมันรีบหันหลังกลับ และวิ่งตามไปทันที ฉางกู่นั้นตัวใหญ่ที่สุด และเคลื่อนที่ได้ช้าที่สุด แต่โชคดีที่พลังป้องกันของเขาสูงส่งยิ่งนัก แม้จะถูกศัตรูรุมล้อมอยู่ข้างหลัง แต่นั่นก็ไม่อาจหยุดยั้งการถอยทัพของเขาได้เลย ทว่าเมื่อพวกเขากลับมาถึงถ้ำใต้ดิน พวกเขากลับหาฮวนฮวนไม่พบ ซวงหยุนร้อนใจมาก ฮวนฮวนอยู่ที่ไหน ป่ายตี้เอ่ย พวกเรารีบหากันเถอะ ท่านฉางกู รบกวนท่านช่วยสกัดพวกข้างนอกไว้อีกครั้งด้วย ไม่มีปัญหา ตัวนิ่มยักษ์ขวางทางเข้าถ้ำไว้ ปิดกั้นกองทัพปีศาจทั้งหมดไว้เบื้องหลังเขา สีหน้าของฮันอิงดูย่ำแย่ถึงขีดสุด เขาออกคำสั่งให้กองทัพโจมตีฉางกู่อย่างสุดกำลัง แรงโจมตีนั้นทำให้ถ้ำทั้งถ้ำสั่นสะเทือน นอกจากซางเย่ที่ได้รับบาดเจ็บจนขยับไม่ได้แล้ว ไปตี้ซวงหยุนและเซี่ยหลิงต่างก็ยังปกติดี พวกเขาพลิกถ้ำหาอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ยังหาฮวนฮวนไม่เจอ เซี่ยหลิงหันกลับไปมองฉางกู่ที่อยู่ตรงปากถ้ำแล้วเอ่ยเสียงต่ำ ฉางกู่คงยื้อไว้ได้อีกไม่นานแล้วล่ะ ไปตี้เสริม ต่อให้ท่านฉางกู่จะทนไหว แต่ถ้ำแห่งนี้ก็คงทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ก้อนหินร่วงหล่นลงมาไม่ขาดสาย และเริ่มมีรอยแตกร้าวปรากฏบนผนังถ้ำหลายจุด ถ้ำแห่งนี้กำลังจะถล่มลงมา เซี่ยหลิงเอ่ยขึ้น พาซางเย่หนีไปก่อนเถอะ เขาบาดเจ็บและต้องการการรักษา ข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อหาฮวนฮวนต่อเอง ไปตี้ปฏิเสธทันควัน ไม่ได้หรอก เจ้าผู้เดียวรับมือกับพวกปีศาจมากมายขนาดนั้นไม่ไหวแน่ ถ้าพวกมันเจอเจ้า เจ้าตายแน่ ทว่าเซี่ยหลิงกลับบอกว่า บอกตามตรงนะ ข้าไม่อยากลงน้ำอีกแล้ว นั่นแหละคือเหตุผลที่ข้าเสนอแบบนี้ พวกเจ้าไปก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะหาทางออกอื่นที่นี่เอง มีสัตว์อสูรตั้งมากมายที่ว่ายน้ำไม่เป็น มันต้องมีทางออกอื่นแน่ๆ เขาว่ายน้ำไม่เก่งจริงๆ ครั้งนี้เขาก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอด กว่าจะว่ายมาถึงที่นี่ได้ เซี่ยหลิงกล่าวต่อ เราต้องมีผู้ที่อยู่รั้งท้ายเพื่อถ่วงเวลา ไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครรอดไปได้สักตัว ไปตี้และซวงหยุนยังคงลังเล พวกเขาไม่อาจตัดใจทิ้งสหายไว้เบื้องหลัง เพื่อเอาตัวรอดเพียงลำพังได้จริงๆ ในตอนนั้นเองฉางกู่ก็โผล่ขึ้นมา ทำตามที่เซี่ยหลิงบอกเถอะ หลังจากเราพาซางเย่ไปส่งแล้ว เราค่อยยกพวกกลับมาช่วย แบบนั้นโอกาสชนะจะมีมากกว่า แม้จะเป็นแผนที่แย่ แต่มันก็เป็นทางออกเดียวที่มีในตอนนี้ ไปตี้และซวงหยุนจำต้องยอมตกลงตามคำแนะนำของเซี่ยหลิง ฉางกู่ออกเดินทางไปพร้อมกับไปตี้ซวงหยุนและซางเย่ โดยทิ้งให้เซี่ยหลิงอยู่เพียงลำพัง ก่อนจะจากไปซวงหยุนจู่ๆก็ตะโกนบอกเซี่ยหลิงว่า ถ้าเจ้ากลับมาได้อย่างปลอดภัย ข้าจะช่วยพูดให้ฮวนฮวนยอมรับเจ้าเป็นคู่ครองเอง เซี่ยหลิงยกยิ้มอย่างมั่นใจ งั้นก็ตกลงตามนี้ ทันทีที่พวกไปตี้จากไป กองทัพปีศาจก็กรูเข้าไปในถ้ำใต้ดิน เปลวเพลิงในมือของเซี่ยหลิงควบแน่นเป็นลูกกลม ดวงตาสีเลือดของเขาเต็มไปด้วยไอสังหาร พวกสมุนสุนัขรับใช้อย่างพวกเจ้า นี่มันน่ารำคาญจริงๆ ลูกไฟถูกเหวี่ยงออกไปและระเบิดลงกลางกลุ่มปีศาจ สะเก็ดไฟปลิวว่อน และถ้ำใต้ดินทุกแห่งก็กลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา เปลวไฟลุกโชนและแผ่นดินสั่นสะเทือน ทางด้านฮวนฮวน เธอถูกหนวดพันธนาการไว้แน่น ประกอบกับร่างกายที่อ่อนแอและหัวสมองที่มึนงงทำให้เธอไม่อาจแม้แต่จะเปล่งเสียงพูด อย่าว่าแต่จะดิ้นรนเลย เธอได้แต่จ้องมองร่างของแมงกะพรุนที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อได้เห็นใกล้ๆ เธอจึงตระหนักว่าแมงกะพรุนยักษ์ตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่าที่เธอจินตนาการไว้มาก ร่างกายโปร่งแสงของมันดูพร่าเลือนราวกับบรรจุไว้ด้วยน้ำทะเลลึก หรือดวงดาวลึกลับในจักรวาล ฮวนฮวนดูตัวจิ๋วราวกับเม็ดฝุ่นเมื่ออยู่ต่อหน้ามัน แมงกะพรุนยักษ์ไม่มีอวัยวะบนใบหน้า แต่ฮวนฮวนกลับรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องมองเธออยู่ สายตาอันเย็นชาของมันกวาดมองเธอด้วยประกายที่ดูเป็นอันตราย ฮวนฮวนอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน เธอกำลังจะถูกฆ่าแล้วใช่ไหม หนวดนั้นเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง มันยัดร่างของดอกดัฟโฟดิลที่ไร้เรี่ยวแรงเข้าไปในร่างกายของมันเอง ใช่แล้ว แม้มันจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่ฮวนฮวนกลับถูกยัดเข้าไปในตัวของแมงกะพรุนยักษ์จริงๆ เธอจ้องมองขณะที่ตัวเองเจาะทะลุผ่านผิวหนังของแมงกะพรุน และถูกบีบอัดเข้าไปในร่างกายของมัน ความรู้สึกนั้นช่างน่าสยดสยองยิ่งนัก ความมืดมิดเข้าปกคลุมจนเธอมองไม่เห็นสิ่งใด ฮวนฮวนรู้สึกราวกับว่าเธอได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ผลของการแปลงร่างจากเมล็ดบัวสูญสลายไปก่อนเวลา เธอพยายามจะขยับร่างกาย แต่ทันทีที่เคลื่อนไหว เธอกลับสัมผัสได้ถึงกระแสลมพัดผ่านนับไม่ถ้วน พวกมันฉุดกระชากแขนขาของฮวนฮวนและดึงรั้งอย่างบ้าคลั่ง ฮวนฮวนรู้สึกราวกับร่างกายกำลังถูกหมาห้าตัวรุมฉีกร่าง มันเจ็บปวดเสียจนเธออยากจะตายไปเสียให้พ้นพ้น ในตอนนั้นเอง เสียงแจ้งเตือนจากระบบก็ดังขึ้นที่ข้างหูของเธอ คำเตือน ชีวิตของ host กำลังตกอยู่ในอันตราย ระบบได้เปิดใช้งานโปรแกรมป้องกันฉุกเฉินแล้ว host จะถูกเคลื่อนย้ายอย่างปลอดภัยเดี๋ยวนี้ สิ้นเสียงนั้น ฮวนฮวนก็รู้สึกว่ากระแสลมรอบกายหายไป เธอสูญเสียสติไปพร้อมๆกัน และสลบสลายไปในที่สุด เมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอกลับพบว่าตัวเองนอนอยู่บนชายหาด เบื้องหน้าคือท้องทะเลอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ใต้ฝ่าเท้าของเธอคือเกาะร้างโดดเดี่ยว ที่มองเห็นขอบเขตได้ด้วยตาเปล่า เหนือศีรษะคือท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวสุกสกาว ฮวนฮวนยืนอยู่บนชายหาด ลมทะเลพัดโชยจนเส้นผมยาวของเธอปลิวไสว เธอมองไปรอบๆด้วยความสับสนงุนงง พระเจ้า ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย บทที่ 194 ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่นี่ บนเกาะแห่งนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากโขดหิน ผืนทรายและดินเพียวๆ มันคือเกาะร้างอย่างแท้จริง ต่อมาฮวนฮวนก็ตระหนักได้ว่าไม่ใช่แค่แผ่นดินที่แห้งแล้งเท่านั้น แต่ที่นี่กลับมีเพียงเวลากลางคืนโดยไร้ซึ่งแสงตะวัน ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยดวงดาวอยู่ตลอดเวลา โดยไม่มีการผลัดเปลี่ยนกลางวันกลางคืนเลยแม้แต่น้อย มันคงจะประหลาดมาก หากมีพืชพันธุ์เติบโตอยู่ที่นี่ได้ ในเมื่อพวกมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เลย โชคดีที่ในแหวนมิติของฮวนฮวนมีอาหารสะสมอยู่เพียบ เธอจึงไม่ต้องกังวลว่าจะต้องอดตายอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าในตอนนี้คือ จะหาแหล่งน้ำดื่มได้อย่างไร น้ำทะเลมีปริมาณเกลือสูงเกินไป ยิ่งดื่มก็จะยิ่งกระหายน้ำ ในแหวนมิติมีทุกอย่างยกเว้นน้ำดื่มสะอาด สาเหตุหลักเป็นเพราะฮวนฮวนไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า วันหนึ่งเธอจะต้องตกระกำลำบากถึงขั้นไม่มีน้ำจะดื่ม เธอคำนวณพลาดไปจริงๆ ถ้ามีโอกาสได้กลับไปในอนาคต เธอสาบานว่าจะต้องยัดถังน้ำดื่มขนาดใหญ่หลายๆถังลงไปในมิติให้ได้ เมื่อไม่มีน้ำจืด เธอจึงต้องลงมือทำเอง ขั้นแรกฮวนฮวนก่อเตาเล็กๆด้วยก้อนหิน เธอหยิบฟืนออกมาจากมิติแล้วยัดเข้าไปในเตา หลังจากจุดไฟแล้ว เธอก็นำหม้อที่เติมน้ำทะเลจนเต็มวางลงไป แล้วใช้ผ้าไหมหิมะวางทับซ้อนกันหลายๆชั้นปิดปากหม้อไว้ หลังจากน้ำเดือด ไอน้ำก็พุ่งสูงขึ้น ผ่านชั้นผ้าไหมหิมะอย่างต่อเนื่อง เพียงไม่นานผ้าไหมหิมะก็เปียกชุ่ม ฮวนฮวนรีบหยิบผ้าไหมขึ้นมาแล้วบิดน้ำอย่างรวดเร็ว หยดน้ำไหลลงสู่แก้ว และในที่สุดเธอก็ได้น้ำจืดมาครึ่งแก้ว แม้ว่าวิธีนี้จะดูค่อนข้างงงง่ามไปหน่อย แต่โชคดีที่มันทำง่ายและเห็นผลจริง เธอทำซ้ำแบบเดิมอยู่หลายรอบ จนในที่สุดฮวนฮวนก็รวบรวมน้ำได้เต็มถุงหนัง เพื่อเป็นการประหยัดน้ำ ส่วนใหญ่ฮวนฮวนจะเน้นกินผลไม้เพื่อคลายหิวและดับกระหาย เธอจะดื่มน้ำเพียงวันละแก้วเท่านั้น เพื่อรักษาความต้องการพื้นฐานของร่างกาย หลังจากรับประกันการอยู่รอดได้แล้วฮวนฮวนก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เธอใช้พื้นที่มิติในแหวนส่งข้อความไปหาพวกไปตี้เพื่ออธิบายสถานการณ์ปัจจุบันของเธอ ไปตี้เขียนตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว โดยบอกว่าพวกเขาจะรีบไปช่วยเหลือเธอโดยเร็วที่สุด บอกตามตรง ฮวนฮวนไม่ได้คาดหวังกับเรื่องนี้มากนัก บนเกาะไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเธอเอง แม้แต่แมลงวันสักตัวยังหาไม่ได้ อย่าว่าแต่สัตว์อสูรเลย เกาะแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยท้องทะเลที่ไร้ขอบเขต ไม่มีเรือแล่นผ่าน และไม่มีจุดอ้างอิงใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ระบบยังระบุว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เป็นที่รู้จัก และไม่สามารถระบุพิกัดได้ โอกาสที่พวกไปตี้จะหาเธอเจอนั้นช่างริบหรี่เหลือเกิน ทว่าฮวนฮวนก็ไม่ได้ตกอยู่ในความสิ้นหวังเพราะเรื่องนั้น เธอซื้อเมล็ดไผ่กลายพันธุ์100 เมล็ดมาจากร้านค้าคริสตัลแล้วนำไปปลูกในดินทั้งหมด ในความเป็นจริง สถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับการเติบโตของต้นไผ่เลย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง อาจเป็นเพราะพวกมันเป็นพันธุ์กลายพันธุ์ หรืออาจเป็นเพราะฮวนฮวนคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ต้นไผ่จึงเติบโตเร็วเป็นพิเศษ เนื่องจากไม่มีกลางวันกลางคืน จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าผ่านไปกี่วันแล้ว แต่ไม่นานนัก ต้นไผ่ก็เติบโตสูงถึงระดับเอวของฮวนฮวน ฮวนฮวนดีใจมาก ถ้าเป็นไปตามอัตรานี้ อีกไม่นานต้นไผ่ก็น่าจะโตเต็มที่ และเมื่อมีต้นไผ่ เธอก็จะสามารถทำแพไม้ไผ่ได้ ตามหลักการแล้ว การใช้แพไม้ไผ่ข้ามทะเลเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยที่สุด เธอก็สามารถขยายขอบเขตการสำรวจ และหาคำตอบว่ารอบๆนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อความปลอดภัยของเธอเอง เมื่อไม่มีอะไรทำ ฮวนฮวนจึงนั่งคุยกับระบบ ไหนคุณบอกว่าฉันต้องตายครั้งหนึ่ง เพื่อปลุกเมล็ดไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นขึ้นไง ก่อนหน้านี้ฉันเกือบจะถูกแมงกะพรุนยักษ์นั่นฆ่าตายแล้ว ทำไมคุณถึงช่วยฉันไว้ล่ะ ถ้าคุณปล่อยให้ฉันตาย ฉันอาจจะถือโอกาสนั้นปลุกเมล็ดไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นขึ้นมาก็ได้นะ ระบบอธิบายอย่างจริงจัง ถ้าโฮสต์ตายตรงนั้น ร่างกายของคุณจะกลายเป็นเถ้าถ่านทันที เมื่อถึงเวลานั้น อย่าว่าแต่การปลุกเมล็ดไม้ศักดิ์สิทธิ์เลย แม้แต่การจะชุบชีวิตคุณขึ้นมาใหม่ ก็ยังเป็นปัญหาที่ยากมาก หัวใจของฮวนฮวนสั่นสะท้าน น่ากลัวจังเลย ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่นี่ ในวินาทีนั้น ฮวนฮวนรู้สึกประทับใจในตัวระบบขึ้นมาทันที เธอเอ่ยถามด้วยความซาบซึ้ง ทำไมคุณถึงดีกับฉันขนาดนี้ล่ะ เพราะฉันรักคุณไง ฮวนฮวนช็อกไปครู่หนึ่ง ระบบจึงเสริมต่อ ใช่แล้ว มันคือความรักแบบพ่อลูกน่ะ ฮวนฮวนพูดไม่ออก เธอพยายามสะกดอารมณ์ที่อยากจะซัดหน้าเขาสักหมัด แล้วฝืนเปลี่ยนหัวข้อสนทนา คุณเคลื่อนย้ายฉันมาที่นี่ ตามหลักแล้ว คุณควรจะรู้สิ ว่าที่นี่คือที่ไหน ระบบตอบอย่างใสซื่อ ปกติแล้วเวลาเคลื่อนย้ายฉุกเฉิน ระบบจะเลือกสถานที่ที่ปลอดภัยและใกล้ที่สุดโดยอัตโนมัติ แต่ครั้งนี้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการเคลื่อนย้าย ตำแหน่งเป้าหมายเลยคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยนะ ฮวนฮวนชี้ไปที่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่เบื้องหลังเธอ คุณคิดว่านี่คือคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยงั้นหรอ เธอเน้นเสียงคำว่านิดหน่อยเป็นพิเศษ ระบบกำลังตรวจสอบข้อผิดพลาดอยู่ ฉันสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก มุมปากของฮวนฮวนกระตุก อย่าสัญญาแบบนั้นเลยจะดีกว่า ฉันไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย จนต้องให้ระบบเคลื่อนย้ายฉุกเฉินอีกแล้วล่ะ ขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยเรื่องสัพเพเหระกันอยู่ จู่ๆก็มีวัตถุสีดำบางอย่างถูกคลื่นทะเลซัดขึ้นมาบนชายหาด เมื่อฮวนฮวนสังเกตเห็น เธอก็รีบวิ่งไปดูและพบว่าเขาคือเด็กหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ที่นอนหายใจรวยรินอยู่ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่ฮวนฮวนได้พบกับสิ่งมีชีวิต เธอตื่นเต้นมาก รีบลากเด็กหนุ่มไปยังที่สะอาด จุดไฟและช่วยทำให้เสื้อผ้ากับเส้นผมของเขาแห้ง หลังจากน้ำทะเลบนตัวเขาแห้งสนิท ก็เหลือคราบเกลือสีขาวเกาะอยู่เต็มไปหมด ฮวนฮวนจึงช่วยเช็ดตัวให้เขาอย่างระมัดระวัง ร่างกายของเขาผอมบางมาก ผิวขาวจัด จนแทบจะโปร่งแสง ข้อมือของเขาดูบอบบางเสียจน เหมือนจะหักได้หักออกแรงเพียงเล็กน้อย เส้นผมสั้นสีเทาหยิกเป็นลอนธรรมชาติ และเครื่องหน้าของเขาก็ดูประณีตงดงาม ราวกับตุ๊กตากระเบื้องเคลือบราคาแพง ไม่รู้ว่าเขาลอยคออยู่ในทะเลมานานแค่ไหน ร่างกายของเขาขาดน้ำอย่างหนักจนริมฝีปากแห้งแตก ฮวนฮวนค่อยๆป้อนน้ำจืดให้เขาจิบสองสามคำ สีหน้าของเด็กหนุ่มเริ่มดูดีขึ้น โชคดีที่นอกจากอาการขาดน้ำแล้ว เขาก็ไม่มีบาดแผลหรืออาการเจ็บป่วยอื่นๆ ชีวิตของเขาน่าจะพ้นขีดอันตรายแล้ว ฮวนฮวนหยิบหัวมันหวานลูกใหญ่สีแดงออกมา นั่งกินพลางคุยกับระบบไปด้วย คุณรู้ไหมว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงมาติดอยู่ที่เกาะนี้ได้ล่ะ ระบบตอบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเดาว่าเขาอาจจะล่องเรือออกมากับครอบครัว แล้วโชคร้ายเจอเรืออับปางระหว่างทาง เรือถูกคลื่นซัดจนล่ม เขาเลยพลัดตกทะเลและพลัดพรากจากครอบครัว จากนั้นกระแสน้ำก็ซัดเขามาติดที่เกาะนี้พอดี คุณว่าทฤษฎีของฉันฟังดูเข้าท่าไหม แทนที่จะตอบคำถาม ระบบกลับถามกลับว่า หัวมันหวานอร่อยไหม ฮวนฮวนตอบพลางเคี้ยวตุ้ยตุ้ย อร่อยสิ หวานมากด้วย คุณอยากลองสักคำไหมล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฮวนฮวนตบหน้าผากตัวเองแล้วยิ้มแห้งๆ ฉันลืมไปเลยว่าคุณเป็นระบบ กินไม่ได้นี่นา น่าสงสารจังเลยนะ ได้แต่มองแต่กินไม่ได้ ฉันละปวดใจแทนคุณจริงๆ ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น เด็กหนุ่มคนนั้นก็ค่อยๆลืมตาขึ้น และตื่นจากการสลบสลาย บทที่ 195 ซิงเฉินน้อย ในที่สุดเด็กหนุ่มก็ตื่นขึ้นมาเสียที ฮวนฮวนดีใจมากจนเก็บอาการไม่อยู่ เธอช่วยพยุงให้เขานั่งลง พลางเอ่ยถามด้วยความห่วงใย เธอรู้สึกอย่างไรบ้าง ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เขาค่อยๆส่ายหัวเบาๆเป็นเชิงบอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่า เจ้าเป็นผู้ช่วยข้าไว้หรือ เสียงของเขาช่างใสกระจ่างและไพเราะน่าฟังยิ่งนัก ฮวนฮวนยิ้มกว้าง ใช่แล้ว เธอถูกคลื่นซัดมาติดที่ชายหาด ฉันก็เลยลากเธอมาพักตรงนี้น่ะ เด็กหนุ่มเอ่ยตอบ ขอบคุณมาก เจ้าช่างดีจริงๆ จู่ๆฮวนฮวนก็ถูกประทับตราว่าเป็นคนดีเข้าเสียแล้ว เธอมองดูท่าทางเรียบร้อยว่าง่ายของเด็กหนุ่ม แล้วก็อดใจไม่ไหว เธอยื่นมือไปลูบผมของเขาเบาๆ เส้นผมสั้นสีเทาที่หยิกเป็นลอนเล็กน้อยนั้นยุ่งเหยิงไปบ้าง แต่มันกลับให้สัมผัสที่นุ่มนวลเกินคาด รอยยิ้มของเธอดูอ่อนโยนขึ้นกว่าเดิม หิวไหม อยากกินอะไรหน่อยไหม เด็กหนุ่มชะงักไปเล็กน้อยกับการสัมผัสนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่มีใครมาลูบหัวเขา แถมยังเป็นท่าทางที่ดูใกล้ชิดสนิทสนมขนาดนี้ด้วย เขาหลบสายตาลงต่ำ แผ่ขนตายาวหนาช่วยซ่อนเร้นอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ ข้าไม่หิวหรอก ฮวนฮวนมองดูร่างกายที่ผอมบางของเขา แล้วก็คิดไปเองว่า เด็กคนนี้คงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วแน่ๆ เขาต้องหิวโซสุดขีดแน่ แต่ก็ยังฝืนบอกว่าไม่หิว เขาคงจะจงใจโกหก เพราะรู้ว่าอาหารบนเกาะแห่งนี้หายากและล้ำค่ามากเพียงใด ช่างเป็นเด็กที่รู้ความอะไรอย่างนี้ ฮวนฮวนทำราวกับเล่นกล เธอหยิบหัวมันหวานสีแดงลูกใหญ่สองลูกออกมาจากด้านหลัง กินนี่สิ เด็กหนุ่มจ้องมองผลไม้ในมือนาง แล้วก็ชะงักไปอีกรอบ ทำไมเจ้าถึงมีผลไม้พวกนี้ล่ะ ฮวนฮวนกับพริบตาปริบๆ แล้วเอ่ยอย่างลึกลับ นี่เป็นความลับนะ บอกไม่ได้หรอก เด็กหนุ่มฉลาดพอที่จะไม่เซาซีถามต่อ เขายื่นมือเรียวบาง ออกมารับผลไม้ไป แล้วค่อยๆกัดกินทีละนิด แก้มของเขาเล็กมาก เล็กยิ่งกว่าผลไม้ในมือเสียอีก ยิ่งทำให้เขาดูบอบบางและน่าเอ็นดู ราวกับตุ๊กตาเข้าไปใหญ่ ฮวนฮวนคิดในใจว่า ถ้าลูกๆของเธอโตขึ้น ก็คงจะน่ารักเหมือนเด็กคนนี้แน่ๆ พอนึกถึงลูก ความคิดถึงในใจของฮวนฮวนก็พรั่งพรูออกมา เฮ้อ ไม่รู้ว่าป่านนี้ไปตี้ซวงหยุนและซางเย่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ หลังจากกินผลไม้เข้าไป สีหน้าของเด็กหนุ่มก็เริ่มดูดีขึ้น ฮวนฮวนจึงแนะนำตัว ฉันชื่อฮวนฮวนนะ แล้วเธอล่ะ เธอชื่ออะไร เด็กหนุ่มตอบกลับเบาๆ ข้าชื่อซิงเฉิน ซิงเฉิน ชื่อเพราะจังเลย เด็กหนุ่มก้มหน้าลงเล็กน้อยราวกับกำลังขัดเขิน ชื่อของเจ้าก็เพราะเหมือนกัน ฮวนฮวนเติมฟืนลงในกองไฟแล้วถามขึ้นลอยๆ ทำไมทะเลถึงซัดเธอมาติดที่เกาะนี้ได้ล่ะ แล้วครอบครัวของเธอละอยู่ที่ไหน ซิงเฉินจ้องมองเปลวไฟที่กำลังลุกโชน แล้วเอ่ยเสียงเศร้า เรือของเราอับปาง ครอบครัวของข้าเสียชีวิตหมดแล้ว เหลือข้าเพียงผู้เดียวที่รอดมาได้ ข้าเกาะเศษซากไม้จากเรือลอยคออยู่นานแสนนาน จนกระทั่งจู่ๆคลื่นก็ซัดข้ามาที่นี่ พูดถึงตรงนี้ เขาก็เงยหน้ามองตัวเมียตัวเล็กตรงหน้า ดวงตาสีอำพันของเขาสะท้อนแสงไฟเป็นประกายระยิบระยับ โชคดีที่ข้าได้พบเจ้า ไม่อย่างนั้นข้าคงต้องอยู่บนเกาะที่ไม่มีใครรู้จักแห่งนี้เพียงลำพังแน่ๆ ฮวนฮวนยิ้มตอบ ฉันเองก็ถูกทะเลซัดมาติดเกาะนี้เหมือนกัน การที่เราได้พบกันถือเป็นวาสนา เราควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ ซิงเฉินเอ่ยอย่างจริงจัง เจ้าช่างดีจริงๆ นี่เป็นครั้งที่สองของคืนนี้แล้ว ที่เธอถูกชมว่าเป็นคนดีฮวนฮวนยิ้มรับโดยไม่เอ่ยอะไร ก่อนจะถามต่อ เธอรู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ซิงเฉินส่ายหน้า ข้าไม่รู้ แล้วเธอพอจะรู้จักชื่อของทะเลแถบนี้บ้างไหม ซิงเฉินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเอ่ยออกมา ที่นี่คือทะเลมายา ฮวนฮวนทำหน้ามึนตึบ เธอไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย ระบบจึงรีบอธิบายให้เธอฟังอย่างรอบคอบ ทะเลมายาคือ ทะเลแห่งความตายในตำนาน ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ชีวิตสิ้นสุดลง สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่พลัดหลงเข้ามาที่นี่ มีเพียงความตายเท่านั้นที่รออยู่ ฮวนฮวนอดไม่ได้ที่จะเศร้าใจในดวงชะตาของตัวเอง จากที่ตั้งมากมาย ระบบดันสุ่มเคลื่อนย้ายเธอมายังสถานที่น่ากลัวแบบนี้ เธอช่างโชคร้ายเหลือเกิน คำว่าทะเลมายาทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในความเงียบงัน บรรยากาศเริ่มหนักอึ้งขึ้นมาทันที สุดท้ายฮวนฮวนก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบนั้นก่อน ใครบอกว่าที่นี่ไม่มีสิ่งมีชีวิตกันล่ะ ทั้งเธอและฉันก็ยังมีชีวิตอยู่ดีไม่ใช่หรอ แถมต้นไผ่พวกนั้นก็ยังเติบโตได้ดีด้วย ฮวนฮวนชี้ไปที่ป่าไผ่ในระยะไกล เราจะต้องหาทางออกไปจากที่แย่ๆนี่ให้ได้แน่นอน เมื่อซิงเฉินเห็นป่าไผ่ดวงตาสีอำพันของเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกตะลึง เขาไม่เคยเห็นพืชพันธุ์ใดๆในสถานที่แห่งนี้มาก่อน อะไรก็ตามที่ถูกปลูกลงในดินผืนนี้ สุดท้ายก็จะเหี่ยวเฉาตายไปเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นพืชที่รอดชีวิตอยู่ที่นี่ได้ ซิงเฉินอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นและเดินตรงไปยังป่าไผ่แห่งนั้น แม้จะเป็นเวลากลางคืน แต่แสงดาวบนท้องฟ้ากลับสุกสว่างยิ่งนัก แสงดาวตกกระทบผิวน้ำทะเลจนเกิดเป็นชั้นแสงระยิบระยับ ทำให้ทั้งเกาะสว่างไสว ต่อให้ไม่มีคบไฟ ก็สามารถมองเห็นทางเดินได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามฮวนฮวนก็ยังกังวลว่าซิงเฉินจะหกล้ม ร่างกายของเขาดูผอมบางเกินไป ราวกับว่าแค่ลมพัดแรงๆก็จะหอบเขาปลิวไปได้แล้ว เธอรีบตามไปคว้าข้อมือของซิงเฉินไว้ เดินช้าๆหน่อยสิ เดี๋ยวจะล้มเอานะ ซิงเฉินถือโอกาสนั้นเดินช้าลง เขาเหลือบมองมือเธอที่กุมมือเขาไว้ แม้เขาจะไม่ชินกับการถูกแตะต้องตัว แต่เขาก็ไม่ได้สะบัดออก ต้นไผ่ยังโตไม่เต็มที่ และยังสูงไม่ถึงหน้าอกของฮวนฮวนด้วยซ้ำ แต่นั่นก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์สีเขียว ท่ามกลางดินแดนที่แห้งแล้งแห่งนี้แล้ว ซิงเฉินยื่นมือออกไปสัมผัสต้นไผ่อย่างระมัดระวัง ดวงตาสีอำพันของเขาสั่นไหวด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน มันมีสีเขียว ดูสวยเหลือเกิน ฮวนฮวนพยักหน้าเห็นด้วย ถ้ามันโตเต็มป่าเมื่อไหร่ มันจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะ ในวันต่อๆมา ซิงเฉินมักจะวิ่งไปที่ป่าไผ่แทบทุกวัน ดูเหมือนเขาจะใส่ใจเรื่องการเติบโตของต้นไผ่ยิ่งกว่าฮวนฮวนเสียอีก เมื่อเห็นเขาชอบต้นไผ่ขนาดนั้น ฮวนฮวนจึงพาเขาไปรดน้ำด้วยกัน เมื่อไปตี้และตัวอื่นๆรู้ว่าฮวนฮวนขาดแคลนน้ำจืด พวกเขาจึงเติมน้ำจืดใส่ถังไม้จำนวนมากแล้วส่งผ่านพื้นที่มิติในแหวนมาให้เธอ ตั้งแต่ได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครอง ฮวนฮวนก็ไม่ต้องเหนื่อยยากกลั่นน้ำทะเลเองทุกวันอีกต่อไป ไม่เพียงแต่เธอจะมีน้ำดื่มและน้ำอาบได้อย่างไร้กังวล แต่เธอยังมีน้ำเหลือเฟือพอที่จะเอามารดน้ำป่าไผ่ด้วย ก่อนหน้านี้ตอนอยู่คนเดียว ฮวนฮวนหยิบของออกมาจากมิติได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ แต่ตอนนี้มีซิงเฉินอยู่ด้วย เธอจึงต้องคอยหลบไปหยิบของเงียบๆ แม้ว่าซิงเฉินจะเริ่มสงสัยว่าเธอเอาข้าวของพวกนี้มาจากไหน แต่เธอก็คิดว่าหลบไว้ก่อนจะดีกว่า เฮ้อ นี่มันเป็นการหลอกตัวเองชัดๆ ร่างกายของซิงเฉินผอมเพรียวและบอบบาง ฮวนฮวนจึงไม่กล้าให้เขาทำงานหนักเกินไป ทุกครั้งเธอจะเป็นคนแบกถังน้ำเต็มเปี่ยมไปยังป่าไผ่เอง แล้วค่อยส่งให้ซิงเฉินเป็นผู้รดน้ำ เขาแสดงความกระตือรือร้นในการทำงานอย่างมาก ค่อยๆรดน้ำต้นไผ่แต่ละต้นอย่างทั่วถึงและระมัดระวัง จนในที่สุด ต้นไผ่ก็เติบโตจนกลายเป็นป่าไผ่ที่หนาทึบอย่างเห็นได้ชัด ฮวนฮวนถูมือเข้าหากันด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดเธอก็น่าจะทำแพไม้ไผ่ได้เสียที